อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญในการสร้างตัวตนหรือ personal branding ก็คือว่าเอาให้ชัด ว่าเราจะทำอะไรสักหนึ่งอย่างก่อน เอาให้ชัด ทำคลิปเรื่องนั้นเป็นเรื่องหลักของเรา อย่างอื่นเป็นเรื่องรองนะฮะ เอาให้ชัด อย่าทำคลิปสเปะสปะทุกสิ่งทุกอย่างมั่ว system ไปหมดมันไม่ได้ครับ ให้คนมองเราปุ๊บว่าเออนี่ อย่างช่องของอาจารย์นันเนี่ยเป็นช่องของควอนตัม ใช้ศาสตร์ควอนตัมมาใช้ในการพัฒนาชีวิตในทุกๆด้าน เพราะฉะนั้น personal branding อ่ะมันคือหนึ่งในในนี้นะเอาให้ชัดคนมาปุ๊บเห็นเลยชัดเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ต้องเอาให้ชัดสักหนึ่งอย่าง จะเอาอะไรก็เอาให้ชัด ถ้าไม่ชัดคนตามก็ไม่ชัด แปลว่ามั่วทุกอย่างมันมั่วหมด มันก็เลยหาแบบจุดยืนที่แน่วแน่ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ตัดสินใจว่าเราจะทำเรื่องใดให้ชัดเจนหนึ่งเรื่อง และหลังจากนั้นพอมันดังมันเด่นมันดี มันติดตลาดแล้วนะครับ มีตัวตนแล้วคนรู้จักเราแล้วค่อยขยาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป แต่สำคัญที่สุดต้องเอาให้ชัดหนึ่งเรื่องให้ได้ หาให้เจอ เรามันมันต้องมีดีเลยครับ ถ้าเราไม่มีดีเรามีชีวิตเรามาถึงขั้นนี้ไม่ได้หรอกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาให้เจอ ต้องเอาดีให้ได้ และทำเรื่องที่เราถนัดมากที่สุดเรื่องนั้นเลยครับ เป็นเรื่องที่มาอันดับหนึ่ง และใช้ตัวนั้นเป็นสิ่งในการสร้างตัวตนหรือ personal branding ครับ